ควรจะมีก๊กอยู่ทั้งหมดห้า
โอเค อ่าหลังจากซ่อมเสร็จนะครับ
แล้วสำหรับคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมคิดว่า
เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับ
จะมีก๊กอยู่ทั้งหมดกี่ก๊กครับพิมพ์คอมเมนต์กันลงมาบอกด้วยนะครับในความคิดของคุณผู้ชม
เดี๋ยวผมถอด เอซีก่อน อ่า
และก็ขอเหตุผลด้วยนะครับเราสามารถที่จะมาปรึกษาหารือกันได้ครับในเรื่องนี้ครับแต่สำหรับผมผมขอเสนอว่า
ต่อ output เป็นหลอดไฟ โอเค
ถ้าไม่ใช่สามก๊กแล้วคงจะเป็นห้าก๊ก
เปิดเครื่องนะครับ
แน่นอนครับว่าในห้าก๊กนี้จะต้องมีสามก๊กหลักอยู่ด้วยสามก๊กนี้ครับประกอบไปด้วยก๊กของโจโฉก็คือวุยก๊กก๊กของเล่าปี่ก็คือจกก๊กแล้วก็ก๊กของซุนกวนก็คือง่อก๊กนะครับของพวกตระกูลซุนครับแต่อีกสองก๊กนะครับที่จะรวมเป็นห้าก๊กคือก๊กอะไรกันล่ะ
อ่าโอเค โหลดติดนะครับ output นะครับ โหลดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ผมก็คิดว่าอีกสองคนครับที่น่าจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ได้หากไม่ผิดพลาดเพราะตนเองหรือเพราะโชคชะตากลั่นแกล้งกันแน่ครับสองคนนั้นครับก็คือ
แล้วก็แบตเตอรี่สิบสองจุดสี่นะฮะ โอเค โหลดยังติดอยู่นะครับไฟยังติดอยู่นะฮะ
คนแรกอ้วนเสี้ยวอ้วนเสี้ยวครับเรียกได้ว่าสืบเชื้อสายของขุนนางที่ประสบความสำเร็จถึงสี่ชั่วอายุคนครับอ้วนเสี้ยวนั้นเป็นบุคคลที่มีความเฉลียวฉลาดนะครับมีความคิดไหวพริบปฏิภาณที่คมกริบครับเพียงแต่ว่าจะมีข้อเสียอยู่บ้างครับแต่ก็แน่นอนครับว่าเรื่องข้อเสียนั้นเป็นเรื่องปกติของผู้นำ
นี้ ผมเสียบเอซี โอเค ครับ Input เข้าแล้วนะครับ
ไม่มีใครครับที่ perfect ครับอ้วนเสี้ยวครับเป็นผู้นำที่มีที่ปรึกษาจำนวนมาก
เห็นไหมฮะพัดลมทำงานได้ยินเสียงนะครับ ทีนี้ Output นะฮะ
มีขุนพลที่เก่งๆจำนวนมากและหากจะกล่าวถึงจำนวนขุนพลเนี่ยนะครับ
โหลดนะครับสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อ่าแบตเตอรี่เริ่มชาร์จแล้วเป็นสิบสองจุดหกแล้ว
แล้วก็ที่ปรึกษานะครับอ้วนเสี้ยวไม่แพ้ก๊กใดเลยทีเดียวนะครับ
อ่า Input สองร้อยสามสิบสี่
ก็ต้องบอกว่า
นะครับ Output สองร้อยสามสิบสี่เหมือนกันโหลดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
จริงๆแล้วในสามก๊กสองนี้ ความสามารถของกุนซือที่ปรึกษาและขุนพลเนี่ยไม่แตกต่างกันไปครับอาจจะมีบางเหตุการณ์หรือบางเหตุผลรวมกันมา
แบตเตอรี่สิบสองจุดหก สิบสองจุดเจ็ดอ่า นะครับแบตเตอรี่ชาร์จนะครับ
ที่ทำให้สุดท้ายแล้วอ้วนเสี้ยว
โหลดก็ยังติดอยู่นะครับอ่า
และขุนพล
โอเค ใช้งานได้แล้วนะครับหลังจากซ่อมเสร็จ
จะต้อง ไปจากแผนที่ของประเทศจีน
ผมถอดโหลดนะครับ
อีกก๊กหนึ่งครับที่คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในห้าก๊กได้ครับก็คือก๊กของลิโป้
จะได้ ให้มันชาร์จเร็วหน่อย
ลิโป้ครับต้องบอกว่าเป็นขุนพลที่มีความห้าวหาญก็เรียกได้ว่าในสมัยนั้นคงจะไม่มีใครที่อยากที่จะประมือกับลิโป้ครับเพราะว่าต้องบอกว่ายอดม้าต้องเซ็กเธาแต่ถ้ายอด
โอเคนะครับก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมแพ็คคืน
ต้องลิโป้ สิ่งนี้ครับคงจะเป็นวลีวัก